เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มีงานบุญมาบอกกันอีกแล้ว ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีเมื่อวานเราพูดถึงแล้ว
ใช่ครับพี่
ฮะ
วันนี้ก็จะพูดถึงอีกนะคะ
ย่าครับ
วัดศรีดอนชัยอำเภอปายนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน และวัดศรีชุม ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจัดร่วมจัดพิธีสร้างพระกริ่งนเรศวรขึ้นเหนือเป็นครั้งแรกนะคะ เริ่มพิธีจากวัดพระพุทธชินราชและพิธีเททองหล่อ พระราชวังจันทร์สถานที่พระราชสมภพสมเด็จพระนเรศวรในจังหวัดพิษณุโลก มีสมเด็จพระสังฆราช เมืองเชียงตุง พระเถราจารย์ และพระสงฆ์สามเณรฝ่ายเหนือกว่า ห้าพัน รูป ร่วมประกอบพิธี ห้า จังหวัดด้วยกันนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ย่าครับ
โอ้โห
อืมพระกริ่งนเรศวรสร้างย้อนตำนานสมเด็จพระนเรศวรทรงเสด็จขึ้นเหนือ แบ่งเป็น ห้า ชื่อ เมื่อเข้าพิธีพุทธาภิเษกณวัดพระสิงห์ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วมีการสมโภชใหญ่ ห้า สถานที่ดังต่อไปนี้
ที่ไหนบ้างจ๊ะ
ที่แรกเลยนะคะ พระกริ่งนเรศวรวัดพระสิงห์ประกอบพิธีปฐมสมโภชในวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเปิดให้ทำบุญบูชาทันที รายได้ทั้งหมดทำบุญหุ้มทองจังโกถวายองค์พระธาตุหลวงมหาเจดีย์ประจำปีมะโรง
อ๋อหมายถึงว่านี่ก็ได้ทำบุญได้หุ้มหุ้มหุ้มทองพระธาตุด้วยถูก
โอ้
ค่ะถูก
ต้องไหมฮะอันนี้ก็เอาเงินที่หล่อพระเนี่ยไปหุ้มทองพระธาตุได้ทำบุญหนักอยู่
ประจำปีมะโรงปีดิฉันแล้วก็คุณวู
ครับ
ฮะ
ดดี้นั่นเอง
อ่
ฮะ
นะคะอ่ามาดูที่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 สองกันนะคะ
า
พระกริ่งนเรศวรหริภุญชัย ประกอบพิธีทุติยสมโภชวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน จากนั้นเปิดให้ทำบุญบูชาทันทีนะคะ รายได้ทั้งหมดสมทบทุน สร้างอาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดลำพูน
อ๋ออันนี้ไปสร้างหอประชุม
โอ้โห
ค่ะ
น่าไป
นะฮะ
อืมมาที่ที่สามนะคะ
เออ
พระกริ่งนเรศวรสองแคว ประกอบพิธียุวสมโภชในวันอังคารที่ ห้า สิงหาคม ณ ศาลสมเด็จพระนเรศวรพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นเปิดให้ทำบุญบูชาทันที รายได้ทั้งหมดเข้าองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลกค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุแม่
อืม มาที่ที่สี่ พระกริ่งนเรศวรวัดศรีชุม ประกอบพิธีตติยสมโภชวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม ณ วิหารพระอัจนะจังวัดศรีชุม ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จากนั้นเปิดให้ทำบุญบูชาทันที รายได้ทั้งหมดทำบุญสร้างพระร่วงเจ้าสูงที่สุด ณ วัดสังฆาราม จังหวัดสุโขทัยค่ะ
โอ้บ้านคุณย่าผมเองนะฮะ
เอา
อ๋อ
สุโขทัย
เหรอ
สุโขทัย
โอ้โหสุโขทัยนี่เป็นเมืองที่ต้องบอกว่าน่าไป
อืม
นะครับเพราะว่ามีวัดต่างๆให้ไปทำบุญนู่นนี่นั่นต่อจ้ะมีอะไรจ๊ะ
อืม อ่ะที่ที่ห้านะคะ พระกริ่งนเรศวรเมืองปาย ประกอบพิธีหอตาราพุทธาภิเษกสมโภชแบบไทยใหญ่ วันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม ณ วัดศรีดอนชัย อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นเปิดให้ทำบุญบูชาทันที รายได้ทั้งหมดทำบุญสร้างพระเจดีย์ศรีเมืองปายนั่นเองค่ะ
โอ้โห
อ่าว่ากันไปนะนี่เป็นบุญใหญ่ที่เราได้มีโอกาสทำครั้งเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหุ้มเจดีย์เอ่ย
อืม
ครับ
การไปช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาเอ่ย
ค่ะ
อืม
หรือจะเรียกได้ว่าไปไปบูรณะปฏิสังขรณ์หลายๆที่เนี่ย
ถูกต้อง
นะฮะในการหล่อพระครั้งนี้ได้ทำหลายวัดเลยทีเดียวเพราะ
อืม ค่ะ
ใช่
ฉะนั้นก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมทำบุญด้วยนะฮะสำหรับพระกิ่งพระนเรศวรซึ่งเราจะเห็นหลายๆรายการพูดถึงกันอันนี้การเป็นเป็นการทำบุญใหญ่ของคนทั้งประเทศนะฮะ
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่ดีคืออะไรรู้ไหมฮะ เดือนหน้าเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่ดีเลยแหละ
วันอะไรดียังไง
สิบสอง สิงหาวันแม่พาคุณแม่เข้าวัดเข้า
อ๋อวันแม่
อืม
วาทำบุญนู่นนี่นั่น ชีวิตเราจะมีแต่ความสุขครับผม
ตื่นมาคุย